สวัสดีครับ ก็วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสาม นะครับ ก็เป็นวันที่วันนี้ก็ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็เรียกตัวนักเตะซ้อมนะครับ แล้วก็มีหนึ่งรายที่เราคิดถึงเขามาก นั่นคือลิซานโดรมาร์ติเนซ ก็เดินเหินได้ปกติแล้ว แต่ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายซ้อมเดี่ยว แต่แมนยูรอไม่ไหวในเรื่องเกี่ยวกับสัญญาที่ลิซานโดจะหมดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ เห็นข่าวว่าบอร์ดบริหารแมนยูก็มีคำการ เรียกไปทางลิซานโดว่า จะขอคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งเรื่องดีครับ เพราะว่า ลิซานโดมาร์ติเนซเนี่ยเป็นนักเตะกำลังหลักของเราที่ เขามาในยุคของเทนฮากต้องบอกว่านักเตะรายนี้ โอเคครับ ในเรื่องเกี่ยวกับความดุดัน สไตล์การ เล่นของเขาถูกตาต้องใจกับแฟนผีทุกคนมากๆ ก็บวกกับบอร์ดบริหารก็เห็นว่า เป็นแข้งกำลังหลักของปีศาจแดง เพียงแต่ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขามีอาการบาดเจ็บ เขาเองก็เลยที่จะ ห่างหายไปจากงาน แต่ว่าช่วงนี้ หลังจากที่ได้เห็นเขากลับมาแต่ยังอยู่ในช่วงพักฟื้น แมนยูก็ไม่ชะล่าใจ ไม่ปล่อยให้รอไปถึงปีหน้า ทำการเรียกคุยลิซานโดรมาร์ติเนซในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของปีศาจแดง ลองรอรายละเอียดนะครับว่า ว่าทางบอร์ดบริหารแมนยูและลิซานโดรมาร์ติเนซนั้น จะได้พูดคุยกันตอนไหน แต่แหล่งข่าวมาจากลูฟิโอโรมาโนรายงานว่าตอนนี้ ทางแมนเชสเตอร์ได้ทำการ เรียก ขอคุยกับลิซานโดรมาร์ติเนซไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ เพราะว่า นักเตะรายนี้กองหลังแข้งสำคัญของเรา ก็พูดถึงนะ เราจะขาดเขาไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นแข้งที่แบบ ใจถึง นะครับในการเข้าบอลมันก็สุ่มเสี่ยงการบาดเจ็บ บวกกับสัญญาเขาจะหมดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ด้วยแมนยูเองไม่รอช้าครับ เดี๋ยวจะมีข่าวข่าวของลิซานโดมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทราบ อย่างเร็วทันท่วงทีนะครับ วันนี้ก็ ต้องบอกว่า ติดตามแมนเชสเตอร์ในวันพรุ่งนี้ แมนเชสเตอร์จะลงเตะ เป็น ดาร์บี้แมตช์แห่งแมนเชสเตอร์นะครับ คือ แมนยูบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆแฟนผีให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ ถือว่า มีการเปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูไปแล้ว แล้วมาดูว่า ในพรุ่งนี้เนี่ย บาเยนดีหรือ ลาเมน จะได้ลงสนามกันแน่นะครับ มี ข่าวข่าวเดี๋ยวจะมาพรุ่งนี้จะ มา ก่อนเกม ว่าอาจจะมีไลฟ์วันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้อาจจะมีไลฟ์พรุ่งนี้มา ก่อนเกมที่แมนยูจะบุกไปเยือนแมนซี เวลาดีสี่ทุ่มครึ่งพรุ่งนี้อย่าพลาดกันนะครับ แล้วก็จะไลฟ์ก่อน คิกออฟสัก ไม่แน่ว่าเป็นช่วงบ่ายหรือเปล่าวันพรุ่งนี้เดี๋ยว จะบอกในช่องอีกทีนะครับ